สวัสดีเพื่อนๆครับ อยู่กับผม DJ.NOMAD และเกม Skylander กันเช่นเคยครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมารู้จักกับ สปอร์แคท นะครับ ตัวละครธาตุจักรกลนะครับ สาย support นะครับผมก็เป็นตัวละครระดับฮีโร่นะ ก็ตัวนี้เนี่ยผมขอเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าเป็นตัวละครที่ต้องเล่นคู่กับสายจักรกลนะ ถึงจะแสดงประสิทธิภาพได้ค่อนข้างสูงสุดนั่นเอง ถ้าไปเล่นกับสายอื่นมันก็จะเออๆกลางๆหน่อยนะครับ แล้วก็เรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะปึ๊บมาดูเกียร์ก่อนเลยปุ๊บขอไปเป็นแบบอ่าสาวปวชก่อน อันนี้คือสาวปวสนะครับ เด็กช่าง อืม <laughs> อ่ะเรามาดูที่อาวุธนะอ่ามาดูที่เกียร์หรืออีเทอร์ดีกว่า มันก็จะมีช่องอาวุธหนึ่ง หมวกหนึ่งเกราะหนึ่งถุงมือหนึ่งรองเท้าหนึ่งและประดับหนึ่งก็แสดงให้เห็นได้ว่าอ่าเจ้าสปอร์แคทเนี่ยก็เป็นตัวที่สามารถทำ damage ได้ดีเหมือนกันนะ ถึงจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ก็มีอาวุธหนึ่งช่องที่เอาไว้ boost damage มีเกราะหัวใส่ def นะครับ มีอ่าชุดเกราะใส่ เอช พี ถุงมือเนี่ยเลือกเอาได้เลยว่าอยากแม่น F อยากอะไรนะ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมว่าอยากใส่ เอ ที เค นะ เพราะว่าทีมผมเนี่ยสปอร์แคทจริงๆมันก็ถึกแหละ แต่ว่ามันขาด เอ ที เค อ่ะมันไม่ค่อยแรง จะไปพึ่งลุงเชนอย่างเดียวก็ไม่ค่อยจะรอดนะ บางทีเนี่ยลุงเชนเก่งอยู่คนเดียวนะ เกียร์ชิปก็ล่อตีนอย่างเดียว ตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ก็แนะนำว่าเป็น เอ ที เค ก็ได้ หรือใครอยากเอาอย่างอื่นก็ตามใจแล้วกันครับ ส่วนรองเท้าเนี่ยก็จะมีเลือด แล้วก็มีพวกอ่าแม่น F อะไรพวกเนี้ย ทุกคนก็ตามดุลพินิจนะว่าจะเอาเกราะเอาเลือดหรือเอาอะไร ส่วนตัวผมอันนี้ผมให้เลือดครับ ถ้าเป็นรองเท้านะ ส่วนกำไลก็จะมี damage คีอะไรพวกนี้ครับ ก็ดูเอาว่าเราเนี่ยอยากได้อะไร ส่วนตัวเนี่ยผมอยากได้ damage คีเพราะว่าเผื่อติดคีขึ้นมาก็จะได้เป็นความหวังของทีมได้ในระดับหนึ่งนะ เรามาดูเรื่อง skill กันก่อนดีกว่านะ skill ตอนเป็นสาวปวชเนี่ยมันไม่ค่อย อาหวือหวาเท่าไหร่มันถือว่าธรรมดาเลยล่ะ ก็คือ อาจะโจมตีใส่ศัตรูแค่ตัวเดียว ลดความอึดสอง ใช้ mana สาม cooldown สาม จำนวนฮิตหนึ่งนะ ก็จะทำ damage เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ใส่ศัตรูนะ หากโจมตีโดนเนี่ยมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดความต้านทานเอฟเฟกต์ของศัตรูลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ turn นั่นเองนะครับ ส่วนท่าที่สองเนี่ยลูกกอล์ฟฝังระเบิดนะครับโจมตีใส่ศัตรูหนึ่งตัว ลดความอึดสอง mana ที่ใช้สาม cooldown สามนะฮะก็จำนวนฮิตก็มีแค่หนึ่งฮิตนั่นแหละ ทำ damage หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมต้อง หกสิบเก้า ด้วยวะ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ใส่ศัตรูหนึ่งตัวหาก โจมตีโดนนะครับ จะจะทำจะมีโอกาสนะ จะมีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติดเอฟเฟกต์แยกส่วนเป็นเวลาสาม turn นะครับ ก็ประมาณนี้ก็ติดบ้างไม่ติดบ้างแล้วแต่ดวงนะครับ ส่วน passive ประจำตัวเนี่ยเป็น passive ที่บอกว่าทำไมถึงเหมาะสำหรับอยู่กับอ่าสายจักรกล เพราะว่าตอนนี้มันมีแค่ทีมจักรกลที่ทำให้ติดเอฟเฟกต์แยกส่วนได้ มันก็เลยควรอยู่กับทีมจักรกล ซึ่งก็จะมีเจ้า อ่าโรโบกับโดบอท เป็นระดับตำนานทั้งคู่เลยที่ทำให้ติดเอฟเฟกต์แยกส่วนอ่ะซึ่งมีเจ้าตัวนี้เป็นระดับฮีโร่อยู่ตัวเดียวที่ทำให้เกิดเอฟเฟกต์แยกส่วนได้นะ ซึ่งจะเอาไป combo กับเกียร์ชิปได้ง่ายนั่นเองนะครับเอาเรามาดูรายละเอียดกันก่อนดีกว่า หากทำให้ศัตรูติดเอฟเฟกต์แยกส่วนนะครับ ก็มาจากท่าสองนั่นแหละ หรือทำ damage ใส่ศัตรูที่ติดเอฟเฟกต์แยกส่วนจะฟื้นฟู เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของตนให้พรรคพวกที่มีสัดส่วน เอช พี ที่น้อยที่สุดนะครับ ในตอนนั้นถ้าตัวเองเลือดน้อยก็จะ heal ตัวเองก่อนนะครับ ประมาณนี้ ส่วน Passive Leader นะครับ เพิ่มความต้านทานเอฟเฟกต์ ให้ให้ทีม สิบเปอร์เซ็นต์ ผมขออ่านอย่างนี้แล้วกัน มันก็ความหมายเดียวกันอ่ะ เออ แล้วก็ถ้าเป็นตัวเองก็ต้านทานเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นนะ ก็ประมาณนี้ เรามาดูหลังอัปเกรดเป็นสามปวสกันเลยดีกว่า ปึ๊บ เนี่ยนะฮะ Aquake หกดาวม่วงเรียบร้อยแล้ว Aquake หรือทำหกดาวม่วงปลุกพลังนั่นแหละ อ่ะ เรามาดูท่าหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นประแจในมือพร้อมนะทำ damage สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ใส่ศัตรูหนึ่งตัว หากโจมตีโดนมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ลดความต้านทานเอฟเฟกต์ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ turn นะ นอกจากนี้ยังทำให้เป้าหมายเป็นใบ้เนี่ยทีเด็ดเนี่ยมันอยู่ตรงที่เป็นใบ้นี่แหละครับ สามารถหยุด Storm Blade นะ หรือว่าผ่าน tower ชั้น ห้าสิบ ได้นะ แต่ว่าผ่านดาว tower ชั้น ห้าสิบ เนี่ยบางครั้งเนี่ย มันใบ้ <laughs> มันใบ้ว่าว เออ มันใบ้ว่าวนะ ผมลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วคลิปหนึ่งมั้งมีช่วงที่มันว่าวอยู่ แต่ก็ลุ้นใจหายเลย แต่ก็เออยังรอดมาได้ผ่านมาได้นั่นเองนะครับ เออลืมอ่านรายละเอียดนะ ก็จะท่านี้จะโจมศัตรูโจมตีศัตรูหนึ่งตัว ลดความอึดสองนะครับ แล้วก็ใช้ mana สอง cooldown สามนะครับ ก็เป็นท่าที่ cooldown นานนะสามเนี่ยผมว่าก็นานอยู่ในระดับหนึ่งแหละ แต่ด้วยความที่ว่ามันมีใบ้ไง แล้วก็ก็แรงพอสมควร ส่วนท่าสองนะครับ ก็จะกลายเป็นฝังระเบิดนะ ฝังกับระเบิดอ่ะฝังกับระเบิดอ่านผิด ก็จะโจมตีใส่ศัตรูได้ถึงสามตัวเหลืออีกตัวเดียวทำไมไม่เป็นศัตรูทุกตัวไปว่าหรือว่า แต่มันก็นั่นแหละนะ ถ้าศัตรูสามตัวเนี่ย มันยืนห่างกันเว้นช่องอ่ะแบบหนึ่งสองจริงๆมันต้องมีสามนะเราไปสี่อ่ะ แล้วถ้าเรา โจมตีเนี่ย กับผ้าเนี่ยมันจะโดนสามตัวเลยไม่เหมือนในรัศมี ถ้าในรัศมีจะโดนแค่ตัว อ่าซ้ายกับตัวขวานะ ซึ่งอันนี้ก็โอเคเหมือนกัน แต่ผมใจคอเนี่ยผมแต่ไม่ใช่ใจคอ ในความคิดผมเนี่ย น่าจะเป็นสี่ไปเลยนะ ให้มัน โอ พี โอ พี หน่อยละกันอะไรประมาณเนี้ย อ่ะ ก็จะเป็นลดความอึดสามใช้ mana สอง cooldown สองนะ ก็ถือว่า ไวแล้วล่ะ ไวมากเลยล่ะ ในการใช้ skill ออก skill เนี้ย ถือว่าไวพอสมควรนะ ทำ damage เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ใส่ศัตรูสามตัวแบบสุ่มนะฮะ หากโจมตีโดนมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะแยกส่วน อ่า ส่วนท่า passive ประจำตัวนะครับ ก็จะเพิ่มปริมาณที่ฟื้นฟูอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ จากเดิม สิบ เป็น ยี่สิบห้า นะ แล้วก็ heal เพื่อนนะ นอกจากนี้ยังเพิ่ม def ปกติเพิ่มมา ไม่เพิ่มนะ ก็จะเพิ่ม def อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เยอะพอสมควร ก็เนี่ยเป็นที่มาว่าทำไมแม่งตายยากจังนะ <laughs> ก็เพราะอย่างนี้แหละครับ แล้วก็อ่าอันนี้เนี่ย passive ของตัวเองเนี่ย ที่มันเป็นของตัวเองนะ ถ้าอัพเนี่ย มันก็จะเพิ่มความต้านทานเอฟเฟกต์คราวนี้เพิ่ม ยี่สิบละในการต่อสู้ นอกจากนี้หากตนอยู่ในสภาวะร่างแหลกนะครับ อ่า ในสภาวะร่างแหลกก็คือ อ่า ความอึดเหลือศูนย์นะ ก็จะเสกโล่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดเป็นเวลาสอง turn เนี่ย ก็ค่อนข้าง ถึกอยู่เอาการนะ ถ้าโดนรุมโจมตีเยอะ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูในการลง arena กันก่อนดีกว่านะ แล้วก็จะพูดถึง combo ด้วยว่าเป็นยังไง มีใครที่ เฮ้ยทีมนี้เป็นไงเนี่ย แอมบูสมา สู้ปะล่ะสู้ดิครับกลัวอะไรนะ เออเดี๋ยวจะหาว่าตบแต่เด็กนะรอบนี้ก็ต้องตบคนที่มัน เท่าๆกันบ้างอ่ะเรามาลองใช้ท่านี้กันก่อนดีกว่านะว่าจะโดนใครบ้างนะไป แยกส่วนโดนสองตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวจะใช้ gear shift ไปล่อตีนก่อนนะครับจู่โจมมันปุ๊บโอเคยั่วยุแล้วนะเนี่ย combo เห็นปะก็จะทำให้ gear shift เนี่ยพลาสติกติดขึ้นมานะครับตอนนี้เดี๋ยวผมต้องการ ฆ่า แฟลตวิงก่อน ฮิวไปได้ฮิวไปฮิวไปนี่โอ้โหเอาละหลบแล้วหลบแล้วเห็นปะ ตอนนี้เราก็ ให้ไม่เอาดีกว่าผมขอฆ่าแฟลตวิงไปเลย เออไปเรื่อยไปลูกงั้นเนี่ยเห็นปะลุงเชนก็เก็บให้เรียบร้อยสปอร์แคทเนี่ยเดี๋ยวลองลองดูนะว่ามีตัวไหนติดแยกส่วนอยู่ไหม เฮ้ยไม่ติดเลยเหรอวะสปอร์แคทว่าวว่ะพี่น้อง อีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะต้านเอฟเฟกต์ เยอะแล้วพอสมควรแหละอ่ะแต่ gear shift ไปจัดการก่อนปึ๊บเขาให้นะ gear shift นี่มันเป็นตัวที่ตีเบานะก็คือทีมทีมเนี้ย damage เนี่ยมาจากลูเชนส่วนใหญ่จากตัวอื่นไม่ค่อยมีนะครับ เฮ้ยนี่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 ชาร์จอยู่ใช่ปะทุกคนเห็นใช่ไหมว่าเขาชาร์จอยู่เห็นไหมนี่ได้ได้โชว์ skill หนึ่งแล้วว่าจะใบได้ไหมนะ ป๊าบ เฮ้ยเห็นไหมหยุดหยุดได้เห็นปะใบอ่าก็ได้เห็นนะว่าโชว์ประสิทธิภาพได้แล้วโอเคมาลุย ลูเชนจัดการไม่ได้นะ มีตัวไหนมีต้านทานไหมไม่มีเก็บไปก่อนแล้วกัน โอเคตัวนู้นอมตะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรารอดูดีกว่าว่าทำไงต่ออ่ะสปอร์แคทจัดการ เห็นไหมเพิ่ม def แล้วก็ฮิวเลือดตัวเองขึ้นมานะฮะก็เป็นตัวที่ค่อนข้างครบเครื่องเหมือนกันในเรื่อง sup นะครับผม มาเดี๋ยวเราให้ลุงเชนแกจัดการ แอมบูสนี่ใจคอจะไม่ติดสถานะอะไรเลยจริงดิ โอ้โหมันจะถึกไปไหนวะเรื่องสถานะนี่ยกให้พี่เลยเอาสักอันนะ เออติดเกาะแตกนะครับใช่ไหม def รวมลบสิบโอเค แฟตวิงเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองมันบางนะมันก็บางจริงนั่นแหละแต่ว่า skill หนึ่งเนี่ยก็ถือว่าดีนะลดต้านลดเกาะนะก็ถือว่าเป็นตัว sup ที่คอยปั่นป่วนได้ดีพอสมควร มาลุงเชนสับได้ไหม โอ้โหลุงเชนผมว่า แม่งสุดจริงว่ะชอบจริงๆเลยลุงเนี่ย มาไหนๆก็ไม่หิวละปล่อยก่อน เดี๋ยวจะลองทำ combo ดูนะว่ามันจะเป็นยังไง ปึ๊บ แยกส่วนไป ใช้ประแจทุบปึ๊บฮิว อ่าฮิวฮิวไม่แรงแต่ฮิวนะ แล้วก็เอา gear shift ไปล่อตีนครับผมก่อนนี้ก็ขอ gear shift ให้สักที โอเคมา ดูซิว่าจะยิงว่าวไหม <laughs> ชอบจริงเลยยิงไม่โดน มาเผด็จศึกกันดีกว่าครับท่านผู้ชม ไปลุยเงี้ย โอเค แต่กำลังนะฮะ เงี้ยเงี้ย ไปปล่อยไปไหนดูสิเรียบร้อย ติดถึงสามเลยนะเมื่อกี้เห็นปะเลขสามน่าจะติดสามแหละ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับสปอร์แคทนะ ก็ถือว่า ป่วนอะป่วนดีเพราะว่ามันมันถึกอะนะผมว่ามันมันเป็นตัวที่ถึกในระดับหนึ่งเลยล่ะ อืมถึงเลือดเตียงไม่เยอะเพราะว่าของยังไม่ไม่ไม่เยอะมากแต่ก็โอเคนะสำหรับเจ้าสปอร์แคทนะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ